ก่อนไล่เบีย้ยพศในสมัยกรุงศรีธยากับรัชการของกรุงศรีธยาพระขอจะว่าต่อไปตอนนี้ก็มาถึงรัชการที่สี่ก็ว่าเป็นปีพศหนึ่นสาสบเอะคุณหลวงพระโอษสเสด็จไปตีเชียงใหม่ พระทรงสวรรค์พกลางทางราชโอรสคือพระเจ้าทองลั่นครองราชสมบัติได้เจ็ดวันสมเด็จพระราเมศสวนก็สมเด็จโทษเสียแล้วก็คืนรคขึนค้นครองราชแทนนี่เป็นอันว่าราชก,การที่สองก็กลับมาเป็นราชก,การที่สามใหม่นี่ใครใครลูกตาไปไหนแ่ะ เพราะนั้นว่าความแน่นอนอะไรมันก็ไม่มีพระราเมศวรท่านมาเป็นราชการที่สองแต่คงจะกลัวอำนาจขาได้เพราะคุณหลวงพระงุวจึงได้ถวายพระราชสมบัติต่อมาคุณหลวงพระโุ้วสเสด็จสวรรคตรู้สึกว่าคุณหลวงพระโุวเนี่ตียาวมากาก็ทุนเดิมก็คือมาจาก พระเจ้าพม,มหาราชตามที่ท่านบุตรเท่าเล่าฟังคือการเล่าฟังใน้นทลายฟังนานแล้วคนนั้นบ้างคนนี้บ้างอะไรก็จะผสมมาเซกันเป็นอันว่ารัชกาลที่สี่ได้แก่พระเจ้าลั่นทองนะพระเจ้าทองลั่นพระเจ้าทองลั่นคือพระเจ้าทองลั่นเป็นรัชกาลที่สี่ครองราชได้เจ็ดวัน สมเด็จพระราเมศวนสมเด็จโทษคือฆ่าเสียแล้วขึ้นรอ,องน้าแทนเป็นราชก,การที่ห้ามาพศ1932ง,งพัการงท่านบอกว่าที่เชียงใหม่กว่าต้อนผู้คนส่งไปนครศรีธรรมราชจันทบรุรีใครกวาดใครต้อนกันไ่รูเขาเขียนย่ยอๆไว้นี่ประมูลมาเล่ฟัง พศ1936พยากรรมูชาย,ยกทัพมาก,กวาดต้อนผู้คนในเมืองชนบุรีและจันทบุรีไปประมาณเจ0ดพันคนกัรรมพูชานี่น่าจะเกษียณน่าจะกเกษียณแล้วบั่นพระเสียงกังะนะแกชาจริงๆพศ1937สมเด็จ แต่สเสด็จไปตีกัมพูชาได้แต่ว่าภายหลังกัมพูชาก็แข็งเมืองกันอีกแต่ว่าพระราเมีวนนี่เก่งไม่ค่อยจริงนี่ต่อมาก็เป็นราชการที่หคือพศ9 9 2 0สมเด็จพระราเมศวนสวรรคตพระยารามราชโอรสครองราชสมพระนามว่าพระราม,มาธิราช พระรามาธิราชเนะนี่ยไม่เห็นมีอะไรเป็นไอ้วัตตอนนี้ไม่เห็นมีอะไรเป็นประวัติต่อมาก็เป็นราชการที่เจ็ดคือพศหนึ่เสิบสอเจ้านาครอินทพระนุชาสมเด็จพระราชพระราบวรมราชาคือคุณหลวงพระงวัวมาอีก นี่นน้องชายเพื่อคุณหลวงทั้งัวขึ้นมาอีกเป็นอนันว่าเจ้านครอ,อินพระนุชาสมเด็จพระบรมราชาคุณหลวงพระงัวถอดพระรามาที่บดีที่ราชเนียเอาแต่กูลนี้ทอดเป็นแต่กูลถอดเก็บเป็นอะไรมันอยากไม่ดีฉันก็ถอดมปนสองตัแล้วขึ้นครองราชสมบัติสมพระนามว่าสมเด็จพระอินทราชาทิราช และพระแะพระบรมราชาที่ที่ราชไปครองเมืองอะไรเนาะไปครองเมืองปาทาคูจามอออันนี้เอาแค่ถอดนะแค่ถอดบอกว่านี่แกเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยมันไม่เก่งไม่ได้หรอกพระเจ้าแผ่ดินกรุงศรีอยามันต้องเก่ง ว่าเรามีค่าศึกมากนะมัเคยเป็นพระราชาไม่เก่งไม่ได้ออ้อาวให้ไปเป็นหัวเมืองลูกหลวงเสียคนนี้ก็เป็นพ่อของพระเจ้าายเจ้ายี่พระเจ้าสามพญานะ่ะเจ้าเจ้านะคนอินนี่หรือที่เรียกว่าสมเด็จพระอินทราชาธิราชอถอดอเขาแล้วก็ให้ไปให้ไปไประโยชน์ที่เมืองหนึ่ง ต่อมาก็พูดถึงราชการที่8ปดราชการที่8ก็ได้แก่พส .967 พินธทราที่ราชสวรรคตความจริงองค์นี้เขาก็เรียกกันว่าพระพันวสา,านะแล้วก็ต่อไปพระเจ้าสัมพยา,ยา,ยาก็เป็นพระพันวาสาเหมือนกัน สวนาคตโอรสที่หนึ่งกับที่สองคือเจ้าอ้อยกับเจ้ายีทรงยกทัพมาชิงราชสมบัตกิกลางเมืองชนช่างกันเลยตายด้กัน,นสององค์โอรสที่สามคือพระเจ้าสามพญาครองราชทรงพระนามว่าพระบมราชาที่สองตอนนี้แผ่นาณาจักไปมากคุณแผนแสดงเลย แล้วก็พอศหนึ่สิบสีทรงยกทัพไปตีเขมรได้ให้โอรสครองโอรสที่วงคตพระถูกรอบวางยาพิษเขมรกลับไปอิสระแล้วย้ายจากนาคนรธมไปตั้งเมืองหลวงที่พนมเป็นจะไปรอดที่ไหนเล้ว้าคุณแผนแกก็ไปตีพังอีกนั่นแหละ พศ .1981 เ,เลิกล้มบงพระโรโสโสโคไทยรวมเมืองต่างๆฝ่ายเหนือทั้งหมดมาขึ้นกับกรุงศรีติยาให้เป็นทาาีเดียวกันนี่ก็มีทหารสำคัญนี่มีคุณแผนที่อย่างหนึ่งไปยกทัพตีอ่าตีอะไรเราตีดอยถนน ไอเมืองดอยถทนนเขไม่ใช่ดอยเทนนนไอเมืองอะไรลำพูนยกทัพไปแค่สองร้อยคนนกองทัพหอกอะไรแั่แกก็ไม่ทราบแกก็สามารถเอาต้นยาต้นอะไรมาเป็นทาหารนายจะเพิ่งไล่ฟังเลยต่อมาพอสอนหนึ่งพันเก้าร้ยแปดิบห้ายกทัพไปตีเชียงใหม่แต่ต้องสเด็จกลับกลางทางเพราะทรงพระบระชวลนี่ พันภาษาประชาชนะพอศหนึ่พัารยแปดสิบเจตีเชียงใหม่อีกกว่าต้อนพวกคนแล้วก็กลับได้คขาตีได้มาพอศหนึ่พันเก้ารอกิเกาพระบรมราชาดีสองสวรรคตรโอรสทรงพระนามว่าพระราเมศวสนไม่ชอบชอบสนกันจริงๆ อรรถคือพระราเมศวนครองราชทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมรรรพะบไตรโลกนาถตอนนี้เขาบอกว่าคุณแผนตายก่อนไม่ใช่พยาเจ้าพยาการบุรีเพราะพระพยาเจ้าพยาการบุรีนี่ความจริงเดี๋ยว ท่านพระเจ้าท่านผู้เ่าบอกว่าท่านมีอายุมาท่านเกิดมาตั้งแต่สมัยนโน้นมาตั้งแต่พ่อพระเจ้าสามพญาแล้วก็ท่านไปจําพระเจ้าพญาการบุรีตอนท้ายเป็นเจ้าพญาไปจําสิงกินวาตาอยู่ที่กาญจนบ,บุรีตายตายก่อนแล้นก็ยังไงกัน ยังยังไงย่องเข้ามายังไงก็ม่งงั้ว่ากันไปก็แล้วกันต่อมาพศ .2919 พระบรมราชาดีสองสวรรคตโอรสคือพระราเมเอศสวนครองราชสมพระน,นามว่าสมเด็จพระบรม,มโลกรนาดใตรโลกกนาดพศ1 8 3 3พระเจ้าเชียงใหม่ตีสังการตี ตีเมืองสากงราวคือกำลังเพชรไม่สำเร็จจะสำเร็จได้ยังไงเล่าคนสำคัญมาครองเมืองนี่เนาะตอนนี้พระบรม,มาลาตายโลก,กน,นาฏเนยังเด็กอยู่เนี่ยรู้สึกว่ายังมีความเป็นหนุ่มมากอายุเมื่อครอาราชจ,จริงๆเนี่ยเห็นจะมีอายุไม่ ไม่เกินยี่สิบปีเป็นคนผิวขาวสวยสวยท่าทางดียิ้มแยมแ้มแจ่มใสหน้าตาดีสดชื่นลักษณะเป็นคนเจ้าชูแล้วก็เข้าถึงประชาชนคุกครีตีโมงกบันดาประชาชนไม่ไม่วางตนเป็นเจ้าใหญ่ในโตเอาเอาคนสำคัญมาเกิดอีกนี่เป็นนั้นว่าเจ้าเชี่ยงใหม่ตีสังกังราวไม่สำเร็จ พศ1988เมืองมรกาแข็งเมืองพราะบรมไตรโลกกันง่ายก็ส่งทัพไปปราบแต่ปราบไม่ยักได้ฮะพศ2 4 0 0เอ้ง่อกี 2, 400, อ้อยส 2, 400, 1, 88, พศ2 4 0 4เจ้าเมืองเฉลียงหนีไปอยู่กับพระเจ้าเชียงใหม่แล้วก็ตีสุขโขทัยได้ พระมรมในโลกนาจจริงยกทัพเข้าไปตีไปตีสุขโขทัยกลับคืนมานอยากมาแย่งไม่ตีเฉยๆนะฆ่าเขาเยอะแล้วก็พอศ .2016 ยกทัพไปตีเชียงใหม่วินทราชาราชโอรสสวรรคตในการสู้รบที่ลำปาง จึงเสด็จประทับที่พิศนุโลกพศ2 0 1 7ยกทัพไปตีเมืองเชียงชื่นมีช,ยชัยชนะพศ2518คุณศรีอุตยากรงศรีอุธยากับลานนามีสัมพันธรรมไมตรีต่อกัน <c oughs> คืนไม่มาทำสัมพันธรรมไมตรีจะตีเอา <c oughs> ถามว่าจะยอมเป็นเพื่อนหรือว่าจะยอมเป็นขี้ขา่าถ้าจะยอมเป็นขี้ขา่าก็จะตีามาเป็นขี้ขาา่าถ้าไม่ยอมเป็นขี้ขา่าก็รีบมาเป็นเพื่อนเขาก็เลยมาเป็นเพื่อนมาพอศสองพันสิบเกเกิดศึกชิงราชบัพสมบัติกลางเมืองนในเมืองแยกออกเป็นสามพวก พะยาธรรมราชาพวกหนึ่งกองทัพไทยไปช่วยพอทัพไทยไปถึงสามพวกก็สงบจริงตั้งธรรมราชาเป็นกษัตริย์นี่หมายถึงว่าเียงใหม่ลลานาน,านะที่ลาันนาลลานา,นาก็ชื่งใหม่พศ2 0งพสร้างเมืองนครไทย ในพศ2 0 1นส,สมเด็จพระบรมไตรโลกกน่าถก็สวรรคตรพระบรมราชาราชโอรสครอราชทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่สามานี้รัชก,กาลที่เท่าไรก็ลืมบอกกันมาเสียแล้วี่เป็นรัชก,กาลที่เจ็ดผ่านมาแล้วนะนี่เป็นรัชก,กาลที่เจ็ด ตอนนี้ก็เห็นจะเป็นราชการที่แปดพระบรมราชาที่สามเนเป็นราชการที่แปดแล้วอ่าประเด็ก,ก็จะลืมๆไปนะอก็ลืมเขียนไว้นี่นะนะนี่พระบรมราชาที่สามนี่เป็นราชการที่แปดเมื่อราชการที่แปดคือพระบรมราชาที่สามของราชนี่เขาว่ายัางไงพศชื่อว่าพศส,สองพัน สานิษสามสมเด็จพระบรมไตรโลกกนราชวรรคตพระบรมราชาราชโอรสครองราชสมะนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่สามนี่พอศ2 3 2มอนเตียเมืองถวายไปจึงยกทัพไปตีถวายกลับคืนพอศ2 3 4สมเด็จพระบรมราชาที่สามสวรรคตค อนุชาตตามพระมารดาครองราชนี่เป็นเหตการที่เก้านะพระราชาตามพระมารดาพระอนุชาก็นน้องชายตามพระมารดาครองราชแทนแล้วก็มีนามว่าสมเด็จพระรามาธิบด,ดีที่สองมาพอสอ 2043อ,อันนี้มาถึงริการทีกกร่9แล้วนะหล่อพระศรีสันเพชรพศสอ5พอสอสอพ,พระยอดเมืองแก้วเชียงใหม่ยกทัพมารบรบกวนหัวเมืองฝ่ายเหนือพศ5อ1พระสเพ,พระเจ้าพ,พระยาจันทราชาเมืองคำเหมน็น ได้ตัดสินใจมาพึ่งพระบรมโคดีสมภารพศออ2550พศออ2552 <c oughs> พยากระลาหมนำทัพตีตีลันนาได้เมืองแพร่และก็เมืองน่านพศ2553ปอตุกเกตตีมรการได้ได้ทราบว่าอยู่ในความปกครองของไทย แม่ทัพเจียงส่งทูตนำของมาถวายได้โปรดให้รับรองทูตไปอันดีพศสองพัน้าพิายาอะไรจพยายศราชาโอรสพระศีสุคนเขาบอกว่าอรสพระศีสุคนถ้าบายกระสัดเขมรหนี้ก็บทมาเมื่อมาพึ่งพระรมโคดิสมภารไอ้เขมรนี่มันแบบนี้เสมอ เวลานี้มันก็แบบนั้นมันกัดลงเง,งงเงงแงงแงงพอจะตายขึ้นมาก็มาพึ่งไทยให้การให้เขาพึ่งเนี่ยดีก็ดีไม่ดีมันมันมันก็กลืนชาติรเราไปเสียนี่พศอสองพ5ห้าลานนายกทัพมารุกรานสุโขทัยและกำแพงเพชรสองครั้งจึงทรงยกทัพมาตีลานนาจนตีได้ลำปางและจึงกลับ ตั้งพระอาทิตย์วงเป็นพระบรมราชาครองพิศนุโลกพศาา2559เจ้าพยาจันทราชาแล้วก็เจ้าพญายศยรายศยศราชายกทัพไปตีขเขมรมีชัยชนะเจ้าพยาจันทราชาจึงยกตัวเป็นกษัตริย์เขมรที่เมืองโพธิสัตว์ด,ฟดนะูฟังดูเขมรเท่านะฟังดูเขา ว่าไอ้เจ้าคำเอนเนี่ยมันไม่มีอะไรจะดีแล้วต่อไปก็ดูต่อไปสองพันห6สบเอ็ดพระเจ้ามาโนเอนนะกษัตริย์โปรตุเกสสรงราชยทูตมาเจริญพระราชมตรีสองพันเ7 2ดสิบสองสมเด็จพระบรมราชาทีสามสวรรคตราชโอรส คือพระอาทิตย์วงศ์ครองราชสมพระน,นามว่าสมเด็จพระบรมราชาดีสีนี่เป็นราชก,การที่สิบนะจำให้ดีนะงั้ไล่ราชการกันไปไม่งั้นจำกันไม่ได้มาพอศ2 0 7 6สมเด็จพระบรมราชาดีสีเป็นไข้ทรรพิษสวรรคตตายพระรัศดากุมาน ระชนมายุสี่พรรษาครองราชนี่เป็นราชกาลที่สิบเอ็ดพระเครองราชได้กี่วันนะปัะตอยอายุ <c oughs> ยสี่ปีและพอสสองพัน็ดบเจ็ดพระชัยราชาพระนุชาสมเด็จราชกาลที่สี่ปลดพระรัชสัญดาที่ราชกุม,มารหลังจากครองราชสมบัติได้ห้าเดือน แล้วก็ครองได้จะสมเด็จบัตรแทนสมพระน,นามว่าพระชัยราชาธิราชเป็นราชการที่สิบสองรัชการที่สองนี่มีนามว่าพระชัยราชาธิราชตรงนั้นก็ยังดีที่เป็นราชาได้ห้าเดือนดีเหมือนกันพอศสองพันปิเอ็ดพระเจ้าตะเวงเทวตีกบเรงนองตีเมืองเชียงกรานนะ ชียงตราหรือว่าเชียงการได้พระชายราชาธิราชเข้าตีได้เนี่ยพระชายราชาธิราชออมตีเมืองเชียงการได้พระชายราชาธิราชยกทัพไปตีเมืองเชียงการกลับคืนมาชาวโปรตุเกสรับอาสาสมัครหนึ่งร้อยยี่สิบคนร่วมรบด้วยพศสองพันแปดสิบสามเจ้าพระยาจันทราชาครองประเทศกหมิญทั้งหมดแล้ว ได้ช้างเผือกหนึ่งเชียกทางกรุงศรีธยาเตือนไปนแล้วบอกว่าได้ช่างเผือกเอามาให้ฉันเตือนไปนแล้วก็ไม่ยอมถวายพราะรรชาพระชัยราชาธิดาชจึงยกทัพไปตีแต่ก็พ่ายแพ้ก็เหมือนขอเหมือนเลยไม่ยอมขึ้นกับไทยตอนนั้นก็ขึ้นกับไทยอยู่แพ้เขานี่ พศ288พระชัยราชาธิราชตีเมืองเชียงใหม่เชียงใหม่ยอมสวามิภักดิ์แต่หลังจากนั้นสองสามเดือนเชียงใหม่ก็กลับแข็งเมืองใหม่จึงไปตีอีกคราวนี้ตีไม่สำเร็จแต่ก็ไปตีลำพูนได้ตีลำพูนได้เชียงใหม่มก็แงะแก่อยู่แค่นั้นสินะ นี่พอสองพันแปดสิบเก้าพระราชัยราชาธิราชสวรรคตเอาละสี่มาแล้วนี่อะไรการที่สิบสองนะสวรรคตไปแล้วตายแย่งเขามาพระโดนึกจะอยู่พระแก้วฟ้าราชโอรสพระชนมายุสิบเอ็ดปีครองราชอ่านการที่สิบสามยครองราชอยู่กี่วันแล้วยุติเบีดปีไปเถิย ตอนนี้ก็มาถึงพศ291นี่ความจริงค่อยงราชอยู่หลายวันเหมือนกันนะพศ289มาถึงพศ291ก็ประมาณ4ปีหรือ3ปีขุนวรวงศ์สาธิราชชูท้าวศรีสุดาจันทร์ ราชมันดาค้าพระแก้วฟ้าพเอเถอดข้านาตานใกล้หมดนคบคิดกันปลงพระชนพระเจ้าพระเจ้ากับพระแก้วฟ้าขึ้นครองราชสมบัติได้สี่สิบสองวันอันนี้เป็นราชการที่สิบสี่นะราชการที่สิี่คุณวโรงสาธิราชสี่สิบสองวันข้าราชการร่วมใจกันจับสําเร็จโทษทั้งสองคนและอัญเชิญ พระเทียนราชานุชาตามพระมารดาของพระชายราชาขึ้นครองราชทรงพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าจัากรพรรดิน่เป็นราชการที่สิบห้าใช่ไหมมาพอศสองพันเก้าิบสองพมายกทัพมาประชิดบรรนาศรสมเด็จพระเจ้าจัากรพรรดิทรงช่างทรงชนช่างกับพระเจ้าแปร พระศรีสุริโยไทยสายช่างเข้าช่วยพระราชสวามีพระเจ้าแปลฟันสมเด็จพระศรีสุริโยไทยสิ้นพระชนไทยรักษากรุงไว้ได้จนทัพพระมหาธรรมราชาจังหวัดพิษณุโลกคือเมืองพิษณุโลกมาช่วยพระมาจึงถอยกลับพระมหาธรรมราชากับพระรามีสวนติดตามไปตีทัพพมะา เลยถูกพมาก่าจับไปได้ต้องถ่ายตัวได้ชาสองเชือกไทยตอนนี้ปั่นปนภายในทำศึกกับพม่าขมงก็ยกทัพมากว่าต้อนชาวปราจีนไปประมาณสี่พันคนไอ้าไมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะมันไม่มีความซื่อตรงต่อใครเดาเลี้ยงมันก็เสียข้าวมาว่ากันไป พศ2 0 9 9ส,อสมเด็จพระม,ามหาจากักรพรรดิให้เจ้าพระยาสวรรคโลกพระวงค์เลระบอกว่าเจ้าพระยาองาอค์ราชโอรสกมินราชบุตรบุญธรรมของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถยกทัพไปตีขมินแต่ก็พ่ายแพ้แล้วก็ทรงสวรรคตเสียชีวิตในการสโโู้รบ พศ2104พ,พระศรีสินโอรทิสองข้าญยาชัยราชาชิงราชสมบัติและถูกจับได้สมเด็จพระเจ้าจัก,กรพรรดิก็ทรงอุปสมบทให้พยักขากับหนีไปพาคนเข้ามาปล้นพระราชว,วางังแล้วก็สิ้นระชนพระถูกปืนคนดีแล้วนี่เขาสาบบทให้แล้วนะ เขาแม่วาโทษกับกลายเป็นโจรพศ2 1 0 6พระเจ้าบุเรีงนองทราบว่าไทยมีช้างเผื่อเจ็ดเชือกทรงทูตมาขอสองเชือกให้ไทยแต่ว่าไทยไม่ให้พม่า,มายังยกทัพยกมาตีพิษสุโลกได้แล้วก็ล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้สมเด็จพระเจ้าจะกับพรดจึงย,ยอมเป็นไมตรีแต่ไม่ยอมไม่ได้สู้เขาไม่ได้ ครั้งนี้ไทยต้องมอบพระราเมสวนพยาจักรีพยา,ยาสุนทรสองครามพระนรีสวนพราชโอรสของมหาธรรมราชากับช้างเผือกสี่เชี่ยให้แก่พมานี่ก็ขอสองมาให้ต้องให้สี่ให้คนด้วยมาต่อมาเจ้าเมืองตะนีที่มาช่วยรบครั้งนี้มีกำลังทหารอยู่ในกรุงเห็นไทยสิ้นอำนาจแล้ว ก็ซ้าเติมในการยกคนเข้าปล้นพระคลังหลวงสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิต้องเสด็จลงเรือนหนีออกจากพระราชวังไปประทับที่เกาะมหาพรามข้าราชการสู้รบจึงกบฏหนีลงเรือไปไอ้เจ้านี่ก็น่าดูเหมือนกันเมื่อพศส2 1 0 7 พระชัยเทศฐถายกษัตริย์ลานช้าง,งทรงทูตแหมยาวเหยียดนะมาขอพระเทพกษัตริย์ตรีราชราชธิดาที่เกิดแต่สมเด็จพระศรีสุริโยไทยแต่ได้ว่าพระเทพกษัตริย์ทรงไปชวนจึงทรงพระแก้วฟ้าราชธิิดาอีกองหนึ่งไปพระชายาเชษจึงส่งคืนมาภายหลังจึงทรงพระเทพกษัตริย์ไป พระธรรมราชาไม่ต้องการให้ประเทพกษัตริย์ตกไปอยู่ในลานช้างจึงให้คนไปทูลพระเจ้าบุเรงนองพระเจ้าบุเรงนองจึงส่งทัพมาคอยดักกลางทางและจริงเทพพระเทพกษัตริย์ไปขณะที่เดินทางไปสู่ลานช้างเวลาจะหมดสมเด็จพระเจ้าจกักรพรรดิทรงสละราชสมบัติออกบวโปรดให้โปรดให้ใบหญิงครองราชแทนต่อไป อันนี้องค์พระมหินนี่ก็เป็นพระราชาที่เป็นรัชกาลที่สิบดิอนี่เป็นรัชกาลที่สิบไปแล้วนะเอ้ยขอโทษรัชกาลที่เท่าไรนะไม่ใช่สิบรัชกาลที่สิบหกอ้โหเอาจำไม่ดีนะรัชกาลที่เจอกมีนามว่าพระมหินครองราชแทนพระเจา้าจักรพรรดิเทพนี้หน้านี้มันหมดก็ถือก็ถือหมดไปฟังเทพตอนที่สองต่อไป